ค่ะวันนี้ได้เข้ามา ป้อมพระจุลนะคะ วันลอยกระทงครับ อันนี้ร5ค่ะแล้วก็ โอ้เรือรบลำใหญ่มาก นี่บรรยากาศ ตอนเย็นๆ สวยมากค่ะ มาไหว้ร5กันค่ะ นี่ค่ะเดินมาไหว้ มีตัว <laughs> ไปแล้ว
ตอนนี้ไม่ร้อนไม่เป็นไร
<laughs> เย็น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 ไม่ร้อนวันนี้เย็นแล้ว เมื่อเช้าฝนเพิ่งตก
ถ้าร้อน
อ๋อนี่มี คอนเสิร์ตด้วยนะคะแต่ไม่รู้ว่า ใครมาเล่นคอนเสิร์ต <laughs> อันนี้ก็มาไหว้ศาลพระนเรศนารายณ์นะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในค่ะ วันลอยกระทงก็จะมีของขายมาเยอะหน่อยนะคะ นี่ปกติก็จะ เห็นแต่เรือรบ <laughs> ค่อยๆขึ้นนะคะ
ขึ้นลงก็ต้องจับ
นี่ ขึ้นมาชมบนเรือรบนะคะ เวลาเยี่ยมชม นี่ภายในเรือค่ะ มาแล้ว <laughs>
นี่คุณมานั่งนี่ก่อนก็ได้
ขึ้นไปชมหัวเรือนะคะหัวหรือท้ายไม่รู้ <laughs> นี่ อันนี้เป็น ที่บังคับ ใหญ่มากเลยค่ะขึ้นมาแล้วใหญ่มาก โอ้อันนี้บรรยากาศ ริมน้ำ อันนี้ก็ขึ้น อ๋อ ขึ้นไปดูชั้น2ได้ด้วยของเรือ โอ้ลำใหญ่มาก มีข้างใน ข้างใน ขึ้นชั้น2กันค่ะ มาชั้น2แล้วค่ะ โอ้ เดี๋ยวเดินไปดู ข้างหน้ากัน ข้างหน้าหรือข้างท้ายก็ไม่รู้ <laughs> นี่ห้องกินข้าวแน่เลย วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนครับ เพราะว่าตอนเย็นด้วย อันนี้มากกว่าน่าจะเป็นหัวเรือ หรือเปล่า <laughs> ก็บรรยากาศดีมาก ก็มีเรือน้อย เรือชูชีพ ครับ เรือหลวงแม่กลอง นี่นะคะ รอค่ะ เพราะว่าขึ้นไม่ไหว <laughs> อีกคนก็ลงบันได ค่อยๆลง อีกคนนั่งรอลงไม่ไหวค่ะ <laughs>